แรกที่ประเทศไทยจะเจอกับตัวตึงโซนเอเชียอย่างอินโดนีเซียเดี๋ยวดูว่าเด็กไทยจะเล่นได้หรือเปล่า และนี่คือ arena เกมแรกพร้อมแล้วไปลุยกันเลย Let's go ไปกันสู่หน้าสนาม arena ในวันนี้ครับในคู่ของประเทศไทยกับอินโดนีเซียครับ โอ้อินโดนีเซียเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะ top form ด้วยครับในช่วงนี้ครับแล้วก็เจอกับร่างของประเทศไทยวันนี้ ผม DrMarkZ นี่ทำหน้าที่ผู้บรรยายเลยครับวันนี้ครับตอนนี้ใครเข้ามาก็ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการเจอกันในหลายๆเกมของประเทศไทยนะครับตอนนี้อย่างที่บอกเลยครับใครที่ยังไม่รู้จักเกมนี้นี่คือเกม Mobile Legends นะบอกว่าเป็นเกมที่กำลังมาแรงมากๆในประเทศไทยนี่เริ่มเล่นกันเยอะมากขึ้นครับ โอ้ประเทศไทยครับ line up มีน้องสรู้จาก เอ ซี ครับเจสซี่ครอจากโคโค่มีสปายล่าจาก เอ ห้าสิบเอ็ด ครับแล้วก็มีเดเจสสิก้าจาก เอ ห้าสิบเอ็ด เอ็กซ์ริจาก อี อาร์ ประเทศไทยแบนเป็นบรูโน่ออกไปครับแล้วก็แบนเป็นคาริต้าครับส่วนอินโดนีเซียนี่ก็แบนเป็นแฟนนีเนี่ยตัดแฟนนีทิ้งออกไปครับเพราะว่าเด็กไทยเล่นแฟนนีตึงมากครับ โอ้ใครที่อยากจะเล่น arena เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องเป็นผู้เล่นที่ เก่งพอสมควรนะคือในใน arena เนี่ยไม่มีพื้นที่กับ rank ต่ำๆเลยโอ้เนี่ยใครที่จะเล่น arena ก็คิดดีๆนะครับถ้า rank ไม่ถึงนี่อย่าเล่นถ้าฝีมือไม่ได้ถึงขั้นนี่ห้ามเล่นเด็ดขาดในฝั่งของประเทศไทยครับประเทศไทย เปิดมาเป็นอีดิทเลยครับส่วนอินโดนีเซียครับแหม่ line up สักครู่ครับหน้าของอินโดนีเซียมีหน้าของแฟรนส์เกมมิ่งครับจาก เอส เอช พี นะครับมาเชน่าเนี่ยมาชนะซากูจาก S เนี่ยโคลาโคลาลิโคลาอินะครับจากหน้าของวันโฟลเนี่ยวิเซลครับคนสุดท้ายเป็นหน้าของคาริสครับจาก วี ทู ฝั่งของอินโดนีเซียครับเปิดมาเป็น Xbox ครับกับหน้าของลาเซลลอนครับ Xbox เกมนี้น่าจะไป offlane ครับโอ้โหแล้วปิดจอยทิ้งเลยครับอินโดนีเซียครับ เด็กอินโดนีเซีย คือเด็กอินโดนีเซียเนี่ย ฝีมือ โอ้โหตึงนะใครที่เคยกด rank เจออินโดนีเซียเล่นเก่งมากอินโดนีเซียนะครับ นะครับในคู่ของประเทศไทยวันนี้ประเทศไทยก็เป็นเจ้าบ้านด้วยครับ ต้องดูว่าจะหยิบตัวอะไรมารับมืออินโดนีเซียแล้วอินโดนีเซียก็เล่น jungle เก่งด้วยโดยเฉพาะ assassin นะครับจะปล่อยให้อินโดนีเซียเนี่ยไปเล่น jungle อิสระไม่ได้แล้วเกมแก้อินโดนีเซียเนี่ยผมบอกเลยว่ามาแน่นอนเดียว ประเทศไทยก็เปิดมาเป็นเรื่องของ นาธานเนี่ยนาธานกับ แกนเจอร์นะครับโอ้แกนเจอร์ jungle เนี่ยเปิดเลทสองเลยครับเด็กไทยครับ อินโดนีเซียเปิดมาเป็นไอริเทลครับไอริเทล skill อย่าง Heavy Crossbow ครับถ้าได้ยืนยิงหูบอกเลยว่าทั้งความเร็วในการเคลื่อนที่ของไอริเทลแล้วก็ damage ที่ค่อนข้างจะหนักเนี่ย late game ก็อันตรายพอสมควรใน meta นี้ไอริเทลนี่ไม่ค่อยอยากจะเจอเลยครับ แต่ในฝั่งของอินโดนีเซียตัวที่สี่เป็นซาเวียครับแล้วก็ประเทศไทยเปิด mage ชนไปทันทีครับเป็นเซซิเลียนครับแต่ว่าเซซิเลียน คือถ้าเซซิเลียนมาเนี่ยจะกลายเป็น late เยอะเกินไปครับผมมองว่าเด็กไทยอาจจะต้องเลือกตัวที่ สามารถล้วงได้ดีครับอย่างคาราครับเจสสิก้าหยิบมาเป็นคาราครับแล้วตัวที่เติมมาในตัวสุดท้ายอย่างปาเชโต นักมวยมาเลยครับในฝั่งของประเทศไทยครับอินโดนีเซียเหลือตัวสุดท้ายยังขาดตัวอย่างโรมิงครับ ผู้โรมิงคูฟราก็ได้ครับคูฟราหรือเป็นฟรังโกอาไคแล้วดับมาเป็นอาไคครับ จะเอามาแก้ตัวอย่างอีดิทครับแล้วก็เอามาเบรกตัวอย่างปราเกโต้ครับ พูดแบบว่าเหมือนจะไม่เล่นอาไคครับ confirm ไปเป็นชูครับในเกมนี้ของอินโดนีเซียครับประเทศไทยเลือกฮีโร่ครบแล้วครับอินโดนีเซียก็พร้อมแล้วเหมือนกันใครที่เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจคนละหนึ่งดวงและก็คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้กับการเจอกันของประเทศไทยและอินโดนีเซียในเกมแรกพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเอ้าแชร์ไปเนี่ยช่วยกันแชร์ครับใครที่เล่น mobile อยู่นี่บอกเข้าทางเลยนะโอ้เล่นอยู่เหมือนกันอยากดูเหมือนกันว่าเด็กไทยจะเล่นฮีโร่ที่เลือกมาเนี่ยได้ดีขนาดไหนเนี่ยครับเพราะเชื่อว่าหลายคนเนี่ย rank ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงร้อยดาวด้วยนะบางคนที่ดูอยู่นะเพราะว่ามันโหดมากกับการไต่ rank เกมนี้แล้วเกมนี้เนี่ยภาพสวยมากใครยังไม่เล่นนี่ไปโหลดมาเลยนะสำหรับเกม Mobile Legends แล้ววันที่ ยี่สิบสามกำลังจะถึงเป็นการแข่งขัน Mobile Legends งานออฟไลน์นะฮะงานออฟไลน์ที่เดียวในประเทศไทยที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหนึ่งยังไงก็ฝากด้วยนะเข้าไปทักทายเรื่องของ สตรีมเมอร์ชื่อดังได้ในงานยังไงก็เริ่ม สิบเอ็ดโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่สามเอาวันที่ยี่สิบสามเดี๋ยววันเสาร์นี้ด้วยใช่ไหมวันเสาร์นี้ด้วยเออ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวดูว่าฝั่งของประเทศไทยและอินโดนีเซียจะเป็นไงครับในเกมแรกพร้อมแล้วไปเลยกันเลย ยินดีต้อนรับคนดูเข้าสู่ Arena of the Day ในคู่ของอินโดนีเซียและประเทศไทยครับ
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
ตัดเข้าสู่สนามฝั่งของประเทศไทยครับประเทศไทย
Minyonlar doldu.
line up มีอีดิสโรมิงครับนาธานเกมนี้ไปเป็นนักยิงครับและ jungle เป็นนักของเกรนเจอร์ป่าเป็นแกนเจอร์แล้วก็ตามด้วยปาเกโต offlane ครับในเลนกลางมีเรื่องคาบูไรครับส่วนฝั่งของอินโดนีเซียอินโดนีเซียมีซาเวียครับตรงกลางครับพร้อมกับโรมิงยังชูครับป่าเป็นราเซลอนครับด้านบนเลนทองเป็นอาริเทลอีกพีเลนเป็น Xbox ครับ อินโดนีเซียก็เคลียร์ wave ก่อนเลยครับฝั่งของอินโดนีเซียครับ ประเทศไทยเดินขึ้นไปเลยครับเด็กไทยสามคนโอ้โหและช่วงนี้เด็กไทยเล่น mobile กันตึงจริงครับ ผู้จับคู่นี่คือถ้าเจอแบบธงไทยนี่ไม่ต้องกลัวเลยครับตึงจัดเลยครับดันแรงค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าหลายๆคนกลับมาเล่นเกมนี้กันเยอะเพราะว่า ดูเคลียร์ลีโทไปครับแหมมีแกนเจอร์จะไปเอาลีโทแต่ว่าด้านล่าง Xbox ไล่ปาเกโตซาโตรุโดนเผาครับแหมซาโตรุจาก เอ ซี เจ็บหนักพอสมควร ชูครับเดินหาอะไรครับไปเจอสปายมาได้ครับแกนเจอร์เคลียร์ blue buff อยู่แต่ว่ามีชูเข้าไปป่วนป่าของประเทศไทยครับแล้วเข้าไป combo อีดิเติมมาด้านหลังแต่ไม่สามารถที่จะขโมย blue ของประเทศไทยได้แล้วอินโดนีเซียโดนก่อนเลยครับอุ้ยเป็นคากุระครับที่ได้มาก่อนครับเจสสิก้าเปิด first blood มาได้ครับแต่ว่าเสียรีโตให้กับเราซาเวีย แม่เหมือนชูตัวนี้จะประมาทประเทศไทยเกินไปครับฝั่งของอินโดนีเซียครับ
Ulti kullanıma hazır.
โอ้อัตราอัตราต่อรองนี่อินโดนีเซีย ได้เปรียบมากกว่าเลยนะในช่องแชทตอนนี้บอกอินโดก็มายังไงก็มาครับแต่ว่าประเทศไทยนี่ทำได้ดีก่อนเลยครับซาโตรุเคลียร์ wave สู้กับเราเอ็กซ์บอกครับแม่ลาเซลอสเจ็บหนักเอ็กซ์บอกเผาใส่นอกปาเกโตมีชูมาเติมด้านหลังอินโดนีเซีย แม่ skill อย่าง Knockout Strike ของปาเกโตเกมนี้เดี๋ยวดูว่าจะแรงขนาดไหนเพราะช่วงต้นเกมนี่ประมาทปาเกโตไม่ได้ครับต้องส่งมาถึงสองคนครับในฝั่งอินโดนีเซียครับงูจะเอาปาเกโตให้อยู่ต้องเล่นให้ชุดเดียวล่วงไปเลยครับอีดิเติมซ้ายครับอิโซโซริครับเจ้า อี อาร์ ของประเทศไทยประเทศไทยเอาไปเจอ Xbox เข้าไป slam ทันทีครับมีด้านของบีสกูลเข้าไป stun มีผู้เล่นของประเทศไทยเติมเข้าไปเข้ารายครับด้านหลังมีโซนกันเคลียร์ต่อทันทีแกนเจอร์ของประเทศไทยเคลียร์ต่อไว้ได้ เสียต่อให้กับประเทศไทยครับอินโดนีเซีย ในป่านี่เวสเซลเคลียร์ blue buff ครับแล้วเข้าไปเจออีดิทปาเกโตตามด้วย Knockout Strike และงานเข้าทันทีครับสังเรื่องซาเวียครับโอ้อาจารย์โกโจนี่ถึงก็ต้องไปลงนอนกับพื้นเลยครับ ปาเกโตแกหมัดหนักอยู่แล้วด้วยครับต้นเกมครับประมาทไม่ได้จริงครับ offlane ที่กำลังมาแรงในตอนนี้ครับ
Ulti kullanıma hazır.
ด้านบนเลือกที่จะ flicker เข้าไปครับ The Way of Dragon มาดาวนิ่งไหลจากซาเวียและ damage มันเยอะเจมส์ซี่คราวหนีไม่ได้เสียให้กับน้องอาริเทลอาริเทล เก็บนาธานออกไปครับมี Heavy Crossbow ยิงใส่เจสสิก้าอีดิทเก็บชูไปได้แต่เหมือนคาราไม่ยอมจะเล่นกับอาริเทลไว้ได้แล้วประเทศไทยกำลังจะได้นักยิงและกลายเป็นคาราเก็บได้อาริเทลออกไปได้เห็นโซสลิกตามมา stun ใส่ลาเซลอสเอ็กซ์บอกเก็บไปโต้ด้านบนลานโดนปิดสามและกลายเป็นแกนเจอร์คอสปายบาล่าตรงนี้ครับโอ้โหดูเวสปายบาล่าจาก เอ ห้าสิบเอ็ด ครับเก็บได้ลาเซลอสครับตัด jungle ออกไปประเทศไทยเคลียร์ tower ทันทีในเลนบนครับ ชูเข้าไป combo หลังจากเกิดมาอีกรอบ The Way of Dragon ใส่เจสสิก้าครับแต่ สามหนึ่ง เข้าไม่ได้รีเทลเติมช้าเกินไปครับกดด้านของ Heavy Crossbow ยิงจ่ายช่วยให้ทางด้านของชูแต่ไม่สามารถที่จะพ้นน้ำมือของแกนเจอร์ครับเคลียร์ชูออกไปอินโซสลิกสไลด์เข้าไปและ damage ไม่พอนะคิวจากแกนเจอร์ของประเทศไทยเก็บไอรีเทลเอาไว้ โอ้ด้านบนนี่นัวๆเลยครับในเกมนี้ครับของประเทศไทยครับคือเหมือนอินโดจะประมาทเกินไปครับเพราะว่าในการเดินของอินโดนีเซียในช่วงต้นเกมเนี่ยไม่ได้เช็คให้แน่นอนเลยครับแล้วกล้าเล่นเยอะด้วยครับ เอาละครับอินโดนีเซียตอนนี้เหมือนจะต้องตึงเครียดกันมาบ้างแล้วครับเพราะว่าเด็กไทยในเกมนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับใน เลนกลางมาเจอกลางเล่นละเจอดาวเนสโซนาต้าแก้วดาวของซาเวียไป
Beklemedi.
งานจะเข้าเอาครับจะปล่อยให้แกนเจอได้เกิดครับบอล damage แรงจริงๆครับอู้แล้วด้านล่างครับสรุปครับไปต่อยใส่ Xbox ครับผู้เล่นประเทศไทยต้องรีบมาปิด flicker และต้องเช็คมาไม่พ้นจะเสียให้กับคารายครับ อินโดนีเซียปล่อยพลาดเลยครับและงานหยาบทันทีครับนาธานก็ไปแลกกับลานเซนล้อเดี๋ยวพูดเดี๋ยวมีอลิเทลเคยเติม damage ได้อยู่ตรงนั้นครับ สี่นาทีที่อินโดนีเซียต้องเร่งเกมนะครับชูครับไปโลมิงครับเจออีดิทดักไว้โอ้อีดิทแกเล่นดีจริงๆครับอีดิทครับ นี่ครับเหมือนอินโดนีเซียเอง
Ulti hazır değil.
ช่วงต้นเกมฝึกมัน แม่ประมาทนะบอกว่าประมาทด้วยครับโดยเฉพาะโลมิงครับไม่คิดว่าประเทศไทยจะเอาจริงขนาดนี้ครับแล้วเด็กไทยเข้าไปงัดใส่ไอริเทลโดนปิดด้านหลังโดนแก๊งก่อนเลยทางด้านของอินโดนีเซียเลือกที่จะตัดนะยิงของอินโดนีเซียออกไปประเทศไทยสี่คนเคลียร์เทลไปได้ครับแล้วเปิดเต่าทันทีครับเด็กไทยในวันนี้ครับโอ้โหห้านาทีอินโดโดนไปสิบเอ็ด kill ครับและชูครับ The Way of Dragon ลานเซลอสเก็บเต่าไปครับแล้วปืนเล่นครับเสีย flicker ไปแล้วชูแต่ด้านบนมีเน่าแฟนทอมของลานเซลอสจะหนีจะหนีทางด้านของคาราไม่ทันเสียกับคาราครับ คาราได้ลานเซลอสด้านล่างยังไม่จบครับโอ้โห Xbox กับเนประเกโต้ครับ วันนี้เจ้าบ้านจากประเทศไทยที่ฟอร์มร้อนแรงจริงๆครับ ซาเวียเคลียร์ wave ครับแล้วมีอีดิทเข้าไปจะเล่นกับซาเวียปิดหลังปิดหน้าแล้วเล่นไม่ได้แล้วโดนปาเกโต้น็อกเอาไซ แอนเจอร์ลาสดาวเมดแก้วเราซาเวียออกไปครับโชแม่จะเข้าไปปืนเล่นช่วยเคลียร์บวยกับลาไซลอสแต่งานหนักเหลือเกินตรงนั้นมีดิสลาไซลอสพยายามเรียก combo ใส่ผู้เล่นของประเทศไทยแล้วมีลอสซิตี้จาก Xbox มีเอนโซสลิกครับเติม damage เข้าไปแล้วเรียบร้อยกับเบฟวีคอร์ดโบไม่ทำงานแล้วเป็นน็อกเอาไซของไปต่อแกมนาของไอริเทลออกไปประเทศไทยยังไม่หยุดที่จะโถมกระหน่ำในเลนกลางแล้วกลายเป็น double kill จากปราเกโตองลงของแกนเจอร์ประเทศไทย โอ้โหไม่ได้เกิดเลยครับนี่ครับไม่สนเลยครับไม่อยากให้ด้านของอินโดนีเซียเล่นในต้นเกมครับกดไปสิบเจ็ด kill ตรงนี้ของประเทศไทยดาวดิ่งไหลจากซาเวียมาตรงกลางปราเกโต้กับเขาร้านต้องเคลียร์แวะไม่สูงครับ โอ้โหสี่สิบวิครับเดี๋ยว object จะเกิดอะไรครับต้องรีบเล่นครับหกนาทีตรงนั้นนี่โถมยับเลยครับประเทศไทยครับอินโดตั้งตัวไม่ทันเลยครับ โอ้โหนี่ครับร้อยดาวของอินโดนีเซียครับเล่นไม่ออกเลยครับแล้วลานเซลอสครับไปจิ้มใส่ทางด้านของเจมส์ซิคราวเด็กไทย damage แรงจาก Xbox ลาซิตี้แต่ปาเกโต้เคลียร์ tower ในล่างมีซาโตรุอย่างนั้นครับเอโซสรีกับเจสสิก้าทิ้งโลบเข้าไป damage เข้าหนักแน่นเกินไปแล้วชูงานเข้าเลยครับ โอ้เขาล้าเก็บชูออกไปครับแล้ว wave creep ด้านล่างกำลังจะดัน
Büyüsü
ประเทศไทยจะเล่นต่อหรือจะรอเล่นเตาครับแล้วลาเซลอสแฟนทอมเคลียร์ wave หน้าที่ของลาเซลอสคือการตัด wave เลยครับตอนนี้วุ่นวายไปหมดเลยครับเพราะต้นเกมไปเล่นเยอะเกินไปครับโดยเสีย Xbox นี่เดินไปก็เจอผู้เล่นของประเทศไทยครับโอ้โห damage มันล้นเลยครับตอนนี้ครับถ้าประเทศไทยยังรักษาความได้เปรียบแบบนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยโอกาสปิดเกมอินโดนีเซียก็สูงเหมือนกันครับโอ้และเข้าไป combo damage อย่างหนักแน่และกลายเป็นแกนเจอร์เก็บร่างของต่อไปยังไม่จบอินโดนีเซียฝืนใจเล่นแต่อีดิทแรงกว่าเคลียร์ลาไซลอสน็อกประเทศไทยเก็บชูน้ำคิวจากอีดิทเก็บดาวเลยเจ้าแกนเจอร์เก็บชูออกไปและกลายเป็นประเทศไทยที่ได้ในไฟดีครับ โอ้ยับเลยครับอินโดนีเซียครับเหลือจะเชื่อครับงงกันไปหมดเลยครับตอนนี้ครับอินโดนีเซียจะต้องกันบ้านก่อนเลยครับเจ็ดนาทีเด็กไทยบอกรีบจบครับ โอ้โหดูครับ พลาดเยอะเกินไปครับเกมนี้ครับของอินโดนีเซีย โอ้แต่ถ้าเกิดว่าอินโดนีเซียแกฝืนเล่นจนถึง late game นี่อาริเทลเกิดก็วุ่นวายเหมือนกันครับ อาจจะ คือในแผนของอินโดคืออาจจะให้ลาเซลอสเนี่ยไปเดิน gank แต่มันไม่เป็นไปตามแผนครับประเทศไทยตัดก่อนเลยครับแล้วก็จะเลี้ยงอาริเทลแต่ว่าอาริเทลเกมนี้เกิดลำบากแน่นอนเลยครับ combo คอมจอยของซาเวียก็ต้องเบรกแล้วอาจารย์โกโจครับนี่ครับงานหนักเลยครับอาจารย์โกโจกับบ๊อบบี้ครับโอ้เล่นลำบากเลยครับอินโดนีเซียครับ มีตัวอย่างเรื่องคิริวครับชูครับ นี่ครับ combo คอมจอยเข้าไปครับโดนตรงนี้มี wave ดันมาอีดิทค้ำหน้าเขาได้ได้
Kullanıma hazır.
ตรงนั้นเนี่ยมีผู้เล่นของประเทศไทยเต็มไปหมดครับส่วนอินโดตอนนี้ต้องแพ็คเลยครับ back pack รับ damage โอ้โหแล้วเจมส์ซี่กาวยิงเจ็บจริงจังด้วยครับอู้ damage เวทของนาธานครับกันกายก็กันไม่ได้ครับโดนทะลุหมดครับไอริเทลเจอมาไปยืนใกล้แพงมีเจมส์ซี่ขาวครับคอยเปิดแบบ skill ครับยิงสวนใส่ผู้เล่นคอยดูอินโดนีเซียลาเซลอสแฟนทอมใส่ผู้เล่นประเทศไทยมีเฮฟวี่คอสโมมาประเทศไทยประมาทเกินไปแล้วเจอเดอะเวย์ออฟดากอนเตะเข้าไปแทบไม่เข้าเลยครับอีดิทแข็งแกร่งเหลือเกินของประเทศไทยครับ โลมิงอย่างอีดิทตัวนี้รับ damage ได้ดีลาเซลอสสไลด์ด้านหลังมีสองคนอย่างไรเซลกับเราซาเวีย ยังไม่ให้ขึ้นบ้านครับอินโดนีเซียครับ โอ้ตอนนี้เนี่ยอีกประมาณหกวิธีหลอดจะเกิดครับเด็กไทยจะจบเลยหรือเปล่าครับแล้วมีเฮฟวี่คอสโมที่กดไม่ทันเสียกับนาธานนาธานได้ซาเวียแต่ว่าเอ่อขอไปครับนาธานได้ลิเทลและซาเวียเก็บด้านของนาธานออกไปมีเคาะหนึ่งทีซาโตรุเติมมาน็อกเอาไซฟลิกเกอร์โยกหลบได้ครับชูครับ อู้รอดอย่างปาฏิหาริย์เลยครับชูครับแล้วประเทศไทยครับถอยล่นมาเล่นรอแล้ว โอ้เกมแรกเท่านั้นครับเด็กไทยครับนี่ครับแล้ววันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยประเทศไทยได้เข้าไปชิงด้วยครับวันที่ ยี่สิบสาม ที่เซ็นทรัลเวิลด์งานออฟไลน์การแข่งขัน Mobile Legends ที่เซ็นทรัลเวิลด์หาตัวแทนไปแข่งชิงแชมป์โลกเลยครับ โอ้วันที่ ยี่สิบสาม เร็วๆนี้เลยครับบอกเลยว่ามาแน่ๆครับ คนที่ชอบดูการแข่งขันนี่ไปดูได้เลยครับงานแข่งออฟไลน์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหนึ่งเริ่ม สิบเอ็ดโมงครับ อีกไม่กี่วันก็ถึงงานแข่งออฟไลน์แล้วของ Mobile Legends ครับ มาว่ากันใหม่ครับสิบนาที ยี่สิบสาม ต่อ สี่ แล้วแกนเจอร์กดใส่ทางด้านของเชอมี X บอกกับคอยเผาใส่ดาวนิ่งไหลจากกระน้องซาเวียโดนงัดทันทีแล้วสแลมมาครับสามคนสี่คนรถไทยลุมอยู่แล้วกลายเป็นนอกประเทศไทยคากุระเก็บ Xbox ไปได้ไม่มีลาซิตี้ของ Xbox ครับเหลือแค่สามคนตรงนี้ขอให้โดยเสียต้องกันบ้านได้ได้ครับโอ้แล้ววิกฤตเกินไปครับเฮฟวี่คอสโบเลยครับจ่ายให้ครีปมาเคลียร์แววอินโดนีเซียกันไม่น่าจะไหวแล้วนาธานเปิดอันเบสกิลยิงใส่หน่อยเจลประเทศไทยกำลังจะปิดเกมอินโดก็แฟนทอมสไลด์เข้าไปเสียน้องอีดิทให้กับอินโดนีเซียครับฝั่งของอินโดนีเซียส่งชูมากันก่อนด้านบนลอยไกลตีทาวเวอร์เด็กไทยกับเด็กอินโดบวกกันอยู่หน้าบ้านดาวที่ไหนจากซาเวียซาเวียเก็บปาเกโต้ไปได้แกนเจอร์ได้มาอีกหนึ่งคิวแล้วด้านบนลอยก็จะเข้า Xbox ต้องรีบเคลียร์คิวครับอู้เกนเจอร์พยายามที่จะยิงสวนเข้าไปครับตอนนี้อินโดไม่มีอะไรจะเสียนอกจากต้องกันบ้านครับสามคนก่อนอินโดนีเซียต้องถอยกันไปเติมเอชพีแล้วลอนครับตีบ้านอยู่คลิปเข้าแกนเจอร์สปายมาลาจะฝืนยิงแล้วเป็นซาเวียเก็บตาทานอินโดนีเซีย โอ้ดาวนี่เลยจากซาเวียยิงเช็คเข้าไปหนึ่งรอบครับแล้วกลายเป็นอินโดที่กันได้ครับ โอ้โหสุดเกินไปครับเด็กไทยครับขึ้นไม่ได้แล้วอินโดเก่งจัดเลยกับการกันบ้านใน wave นี้ครับ โอ้แกนเจอร์เองก็จังหวะยืนยิงไม่ได้ครับเพราะตรงนั้นตัวขัดเยอะจริงๆครับ สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีเลยครับในฝั่งของอินโดนีเซียนี่คือน่าจะเป็นสัญญาณเตือนของเด็กไทยล่ะครับในการขึ้นในรอบแรกครับตอนนี้เหมือนจะต้องรอเล่นหลอนครับแต่ถ้ายื้อเกมมากๆเนี่ยอาจจะเข้าทางอินโดนีเซีย โอ้ตอนนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับหกร้อยสามสิบคนดูครับกับด้านนอกอีกหกร้อยสามสิบคนดูตอนนี้รวมๆสองแพลตฟอร์มก็ หนึ่งพันสองร้อยแล้วครับประชาสัมพันธ์ตรงนี้กันอีกครั้งครับว่าจะมีงานแข่งออฟไลน์ที่ด้านของเซ็นทรัลเวิลด์ครับ วันที่ยี่สิบสาม สิบเอ็ดโมงครับไปเจอกันได้ที่ชั้นหนึ่งครับ โอ้แต่ตัดมาเมื่อสักครู่นี้ชูไปลึกเกินครับไปเสียกับประเทศไทย เด็กไทยเข้าไปเคลียร์ object แล้วเปิดพื้นที่อะไรครับตอนนี้ด้านล่างเนี่ยมีลาไซลอสที่ตัด wave และรอกลับไปรับอย่างเต็มระบบครับเดี๋ยวมาดูว่าเกมรับของอินโดนีเซียรอบนี้จะรับได้ดีขนาดไหนครับแต่ว่าประเทศไทยถ้าไม่รีบเนี่ยก็เคลียร์รอได้ครับแต่อาจจะไม่เล่นลอยประเทศไทยมั่นใจครับไม่เล่นลอยนะซาเวีย combo ติดสามคน Xbox เผาเคลียร์ wave ไปด้านบนส่งลาไซลอสแก้เกมตัด wave ทันทีครับเวสเซลของอินโดนีเซียแล้วแล้วมีนาธานก็ไปเล่น Xbox ลาซิตี้จะเล่นกับนาธานได้ได้แล้วนาธานจะไม่กดหน้าซาเวียมีหน้าไปวีคอสโมคอยเทล The Way of Dragon เตะเจนซี่เข้าไปครับอีดิทรอที่จะเข้าไปล้วงครับแต่ว่าฝั่งของอินโดนีเซียเหนียวแน่นจริงๆครับ โอ้อินโดนีเซียไม่ยอมเลยครับแบบนี้ครับไม่ยอมเลยครับประเทศไทยต้องเล่นหลอดครับแคนเจอร์เคลียร์หลอดทันทีมีอีดิทต้องช่วยมาเคลียร์ดาวนิ่งไหลจะไปขโมยหลอดไม่ทันเสียกับนาธานของประเทศไทย
Lordu
แจมซี่คราววิ่งออกขวาครับตรงกลางมีอินโดนีเซียเต็มอัตราศึกกับห้าคนประจันบานรอเกมบุกของประเทศไทยครับอีดิทเข้าไปเคาะใส่ซาเวียตัวลำคาญของประเทศไทยโดนเขี่ยวไปแล้วเป็นหน้าของราเก็บหน้าของซาเวียไม่ได้ไปกันอย่างช็อตช็อตครับมีเคาน์เตอร์สไตล์มาแล้วน็อกเอาสไตล์ของไปโต้เก็บหน้าของอาริเซลนาธานแก้วเอ็กซ์บอกออกไป ประเทศไทยเคลียร์ได้สวยครับแล้วอินโดสองคนครับแล้วจะจบด้วยครับประเทศไทยปาเกโตไปเล่นกับลาเซลอนครับพยายามที่จะไหลคีมครับเพื่อที่เคลียร์แวลชูไม่สามารถที่จะรับ damage ได้มากกว่านี้แล้วเป็นปาเกโตที่ต่อยมากกว่าอินโดนีเซียและกลายเป็นประเทศไทย winner ในเกมแรก โอ้โหประเทศไทยครับเอาไปก่อนครับในเกมแรกครับ โอ้โหเดือดจัดครับเด็กไทยครับกดอินโดยับเลยครับคือไปประมาทประเทศไทยเกินครับอินโดครับ